ครับเดี๋ยวจะมา ลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกันว่า นี่มาดูครับมาดูมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆใช้ระยะเวลาในการอบตั้งแต่ห้าโมงยี่สิบนะครับเดี๋ยวดูว่า ภาพมันเป็นอย่างไร โอ้ ไหม้ไหม ไหม้ไหม เป็นไงครับเดี๋ยวมาดู กรอบ กรอบไหม ว้าว เป็นอย่างไรบ้าง นี่ อบโดยการใช้ ปี๊บนะครับ แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้คว่ำปี๊บนะ หงายปี๊บเนาะ แล้วก็มีฝาปิด ลองดูครับโอเคได้ผลครับง่ายครับเพราะว่าเราสามารถเปิดดูได้ เปิดดูได้ตลอดนะครับ แต่ก็มันก็มีระยะเวลาเนาะถ้ามัน กี่นาทีสุก อันนี้ก็ประมาณสี่สิบ สี่สิบห้าสิบนาที เยี่ยมครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ มากินด้วยกันครับ ไก่ครับ บ๊ายบาย